มนะคะประโยคคำถามนะคะต้องใช้เหตุและผลในการตอบนะต้องมีเหตุผลเราจะตอบแบบเดาไปไม่ได้ลูก ต้องใช้เหตุผลจากข้อความที่สามเนี่ยเราจับใจความได้แล้วว่าสีดำเสือดำมันเกิดจากความผิดปกติในเม็ด ในเม็ดสี อย่าอ่านเที่ยวเดียวนะลูกนะครูเน้นย้ำแล้วทีนี้มาดูนะคะจากข้อความนี้ข้อ นักเรียนสังเกตคำถาม นะคะทั้งสี่ข้อนี้เป็นประโยคคำถามนะคะ ที่ต้องใช้เหตุและผลในการตอบนักเรียนต้องพิจารณาดูทีละข้อข้อหนึ่ง อะไรที่บอกถึงลักษณะของเสือดำ อ่าเป็นเหตุและเป็นผลไหม สอง ลักษณะนิสัยของเสือดำเป็นอย่างไร อ่า นะคะลักษณะนิสัยของเสือดำเป็นอย่างไร สาม ทำไมเสือดำจึงมีสีดำตลอดทั้งตัว อ่าใช้เหตุและผลไหม อ่าต้องใช้เหตุและผลไหมว่าตั้งแต่ย่อหน้าแรกนะย่อหน้าแรกแล้วนะคะเสือดำเกิดจากความผิดปกติในเม็ดสีอะไรเนี่ยนะคะสี่ภูมิประเทศแถบใด ที่เสือดำชอบอยู่ดูซิมันมีเหตุมีผลใน ในคำถามไหมอ่ะพิจารณาดูค่ะลูก ใครที่ทำไม่ได้ต้องกลับไปอ่านใหม่นะคะแล้วให้เข้าใจประโยคคำถามนะคะอ่านะคะแล้วก็พิจารณา ข้อที่ถูกต้องค่อยๆพิจารณานะลูกนะเวลาทำข้อสอบ NT เนี่ยหนูต้องใช้สมาธิใช้สติปัญญานะคะ อ่าถ้าใครได้แล้วเขียนลงไปว่าหนูเลือกข้อไหน ต้องอ่านด้วยนะคะถ้าใครมาติวกับคุณครูวันนี้แล้วอ่านก็ไม่อ่าน วิเคราะห์ก็ไม่วิเคราะห์ ตอบก็ไม่ตอบ โอกาสที่นักเรียนจะทำข้อสอบในแนวนี้ ยากมากนะคะแต่ถ้านักเรียนอ่านแล้วรู้จักวิเคราะห์ ด้วยเหตุด้วยผล อ่านแล้วทำความเข้าใจ นักเรียนจะตอบได้นะคะอ่ะเขียนไปแล้วยังลูกว่านักเรียนตอบข้อไหนเขียนแล้วยังคะ อ่ะ เอาละอ่ะเดี๋ยวมาดูคำเฉลย อ่ามาดูคำเฉลยอ่านักเรียนดูเขาเฉลยข้อที่สามว่าข้อที่สามถูก เพราะเป็นคำถามที่ต้องมีคำตอบที่เป็นเหตุและก็เป็นผล นะ อ่ะเดี๋ยว เอ่อดูนะคะข้อสามก็ถามเป็นคำถามว่าทำไมเสือดำเดี๋ยว บัวลอยเลื่อนลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะครูจะชี้ให้เห็นว่าตรงไหนที่เป็น อ่านักเรียนดูข้อสาม เขาบอกข้อสามถูกต้องนะคะว่าทำไมอ่าเนี่ยเป็นประโยคคำถาม เสือดำจึงมีสีดำตลอดทั้งตัวอ่าต้องใช้เหตุและก็ผลในการตอบ อ่าเนี่ยเห็นไหมลูกย่อหน้าแรกเลยถ้าเราจะตอบเราบอกว่าเสือดำเกิดจากความผิดปกติในเม็ดสีเห็นไหมคะเราสามารถตอบได้เลยใช้เหตุและผลนะคะเออใครถูกข้อสามเก่งมากนะคะ ตบมือให้ตัวเองเลยค่ะนะคะเก่งมากถูกไหมคะกวินข้อสามถูกไหมลูก ใครถูกยกมือสิคะใครถูกไหมคะลูก
เด็กชายประกรณ์
โอ้เก่งมากเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมากเลยแสดงว่านักเรียนมีสมาธิในการทำข้อสอบมีสมาธิในการอ่าน
เจ้าชู
บอกแล้วว่า ไม่ใช่เราอ่านได้อย่างเดียวนะลูกนะเราอ่านออกเป็นนกแก้วนกขุนทองแต่เราอ่านแล้วต้องวิเคราะห์จำประเด็นสำคัญให้ได้นั่นคือเขาเรียกว่าเราอ่านอย่างฉลาด สามารถตอบคำถามได้อ้าวนักเรียนต่อไปดูข้อที่สี่ วันนี้ครูขอเลิกสักเอ่อแปดโมงครึ่งนะคะขอเลิกสักแปดโมงครึ่งอ้าวดูข้อที่สี่ค่ะ
อืม
อ้าวข้อที่สี่ข้อที่สี่ปสามทับหนึ่งอ่านลูกปสามทับหนึ่งคนที่ยังไม่อ่านนะลูกคนที่อ่านหนังสือเก่งๆไหนลองอ่านคนหนึ่งนภัสนภัส
แก้วมา
ใครลูก
ผมครับ
ผมชื่ออะไรรายงานตัวครับลูก
เออผม
อยู่
ผมชื่อ ผมชื่อเมฆครับ
อ๋อน้องเมฆอ้าวน้องเมฆอ่านเลยค่ะอ่านเลยค่ะคนอื่นดูตามด้วยนะลูกนะไม่ใช่ฟังเพื่อนอ่านอย่างเดียวเราดูด้วย
ครับ
อ่าอ่านเลยค่ะลูก
แก้ แก้วมังกรผลไม้รูปร่างแปลกเปลือกสีแดงอมม่วงเนื้อข้างในสีขาวมีเมล็ดเล็กๆสีดำกระจาย
มีเม็ดนะคะมีเม็ดลูกลูกหยุดก่อนลูกหยุดก่อนมีเม็ดเล็กๆไม่ใช่เมล็ดนะลูกมีเม็ดเล็กๆ
มีเม็ดเล็กๆสีดำกระจายไปทั่ว แต่ด้วยรสชาติหวานอ่อนๆและฉ่ำน้ำ ช่วยคลายร้อนได้เป็นอย่างดีทำให้แก้วมังกรเป็น ที่ถูกใจของใครหลายคน แถมยัง ขึ้นชื่อเรื่องของการลดน้ำหนักอีกด้วย
โอ้เก่งมากนะคะอ่านได้เก่งมากอ้าวนักเรียนดูทุกคนเลยนะลูกหนูต้องอ่านด้วยนะคะหนูรู้จักไหมลูกแก้วมังกรอ่ะรู้จักไหมลูกในตลาดมีขายอยู่ นะคะ
ครับ
เออสีสีออกแดงแดงบานเย็นเข้มเข้มอ่ะนะลูกนะเออมันคล้ายๆกับมีหนวดอะไรเหมือนมังกรใช่ไหมคะนักเรียนเคยรับประทานไหมลูก นะ
เคยครับ เคยครับ
เออ อ่านักเรียนใช้ความรู้ตรงนั้นด้วยเปลือกมันจะสีแดงอมม่วงอ่ะทีนี้นักเรียนดู จากข้อความเขาบอกว่าแก้วมังกร ผลไม้รูปร่างแปลก เปลือกสีแดงอมม่วงเนี่ยนักเรียนลองสังเกตเห็นไหมลูก เขาเขียนปั๊บเขาต้องย่อหน้าเลยแล้วก็จะมีเว้นวรรคเห็นไหมคะแก้วมังกรผลไม้รูปร่างแปลกแล้วก็เว้นวรรคเปลือกสีแดงอมม่วง นะคะเนื้อข้างในสีขาว มีเม็ดเล็กๆสีดำกระจายไปทั่ว แต่ด้วยรสชาติหวานอ่อนๆนะคะแล้วก็ฉ่ำน้ำ อ่านะคะฉ่ำน้ำ เรามาดูว่าทำยังไงต่อเขาบอกว่าช่วยคลายร้อนได้เป็นอย่างดี ทำให้แก้วมังกรเป็นที่ถูกใจของใครหลายคน แถมยังขึ้นชื่อเรื่องการลดน้ำหนักอีกด้วยอ่านี่ก็ให้ข้อความมานะคะอ่าว่าแก้วมังกรเนี่ยนักเรียนรู้จักแล้วนะคะรูปร่างมันก็แปลกๆนะคะอ่าเขาก็บอกว่ามีลักษณะ คือสีแดงอมม่วงเนื้อข้างในสีขาวมีเมล็ดเล็กๆกระจายไปทั่ว แล้วก็มีรสชาติหวานอ่อนๆฉ่ำน้ำทีนี้เขาบอกสรรพคุณว่าช่วยคลายร้อนได้เป็นอย่างดีอ่าพอเราอ่านแล้วเรามากลับวิเคราะห์นะคะ ทำให้แก้วมังกรเนี่ยเป็นที่ถูกใจของใครหลายคนแล้วก็สรรพคุณก็บอกว่า เรื่องน้ำหนักด้วยนะคะลดน้ำหนักด้วย อ่าทีนี้เรามาอ่านโจทย์ จากข้อความ คนนิยมกินแก้วมังกรเพราะเหตุใดอ่า โจทย์นะคะอ่านโจทย์ให้เข้าใจก็บอกว่าจากข้อความที่เราอ่านนี่แหละคนนิยมกินแก้วมังกรเพราะเหตุใด หนึ่ง หาซื้อได้ง่ายในตลาดผลไม้ทั่วไปอ่ามีไหมในข้อความมีไหมเขาบอกเราหรือเปล่า สองกินแล้วชื่นใจแก้กระหายน้ำได้ อ่ามีไหมในข้อความนี้มีไหมถ้ามีแล้วก็เลือกทันที สามเป็นผลไม้ ให้พลังงานต่ำ มีไหมคะในข้อความนี้ไม่มีผ่านค่ะลูก สี่มีสีสันน่ารับประทานข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนอ่านพร้อมกับดูข้อมูลที่เขาให้ อะไรที่มีอยู่ในข้อมูลใช่แน่นอนแต่อะไรที่ไม่มีนักเรียนตัดเลยนะลูกนะตัดทิ้งเลยมันจะได้ง่ายขึ้นตอนนี้คุณครูเห็นแล้วมีคนตอบถูกข้อนี้ง่ายอ้าวดูเฉลยค่ะตอบเสร็จดูเฉลยเลย อ่าเฉลยข้อที่ สองถูกต้องนะคะ สองถูกต้องเพราะอะไรลูกเพราะเป็นคำตอบที่มีเหตุผลปรากฏในข้อความที่กล่าวก็คือในข้อความเขากล่าวว่ารสชาติหวานอ่อนๆและฉ่ำน้ำช่วยคลายร้อนได้เป็นอย่างดี นี่คือเขากล่าวไว้ในข้อความนี้ ส่วนตัวที่เขามาลวงหนูข้อหนึ่งข้อสามข้อสี่ผิดนะลูกเพราะเป็นเหตุผลที่ไม่ได้ปรากฏในข้อความฉะนั้นจากข้อนี้ครูให้ข้อคิดนักเรียนนะคะลูกว่าเวลานักเรียนทำข้อสอบในแนวมีข้อความให้เนี่ย นักเรียนจะต้องดูด้วยว่าข้อความในคำตอบนั้นมีปรากฏในข้อความที่เขาให้ไหม หลักในการวิเคราะห์ง่ายๆคือ ถ้าไม่มี เหตุผลหรือประโยคปรากฏในข้อความเนี่ยนักเรียนตัดออกไปก่อน นะคะตัดเลือก ออกไปก่อนแล้วเราค่อยเอาตัวเลือกที่ปรากฏในข้อความ นักเรียนเข้าใจไหมคะวิธีการทำข้อสอบในลักษณะนี้นะคะ ต้องเอาในข้อความแล้วอย่าต้องไม่ต้องรีบอ่านยังไงเวลาเราทันแน่นอนนะลูกนะเวลาทันไม่ต้องกลัวว่าอุ้ยเดี๋ยวต้องเขียนจดหมายบ้างเดี๋ยวต้องเขียนเรื่องยังไม่ทัน ทันแน่นอนนะคะเวลาสอบทันแน่นอน อ่าข้อนี้ครูหวังว่าถูกกันเกือบทุกคนนะคะนะนะเพราะเป็นคำตอบที่มีเหตุผลปรากฏอยู่ในข้อความที่เราอ่านนะคะเอาล่ะเก่งมากๆเลยคนที่ถูกนะคะเอาต่อไปมาดูข้อต่อไปค่ะลูก อ่าทีนี้นิทานแล้วเห็นไหมลูกเป็นนิทานแล้ว เราจะต้องอ่านคำชี้แจงก่อนว่าอ่านนิทานแล้วตอบคำถามข้อห้าถึงหกอ่า เขาให้ตอบสองข้อเลยนะลูกนะใช้ใช้นิทานเรื่องนี้ไปตอบข้อห้ากับข้อหก นะคะในข้อสอบจริงๆก็อาจจะมีลักษณะนี้มีนิทานแต่อาจจะไม่ใช่เรื่องนี้แต่เป็นเรื่องอื่นนะคะแต่นักเรียนสามารถ ลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากเรื่องที่เราอ่านได้เอาที่คำพรไหนลองอ่านสิลูกที่คำพรเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ อ่าวันนี้เราเข้ามาสี่สิบสามคนที่คำพรอ่านนิทานเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังสิลูก
วัวตัวหนึ่งกำลังเล็มหญ้ากินอย่างเอร็ดอร่อย บังเอิญเหลือบเห็นสิงโตตัวใหญ่กำลังเดินเข้ามาใกล้ ด้วยความตกใจกลัวถูกจับกินเป็นอาหาร มันจึงหนีเข้าไปในคอกแพะ แพะเห็นเช่นนั้นจึงวิ่งเข้าขวิดและขับไล่วัว แต่วัวนิ่งเฉยไม่ตอบโต้หรือขยับไปไหน เพราะมัน ยังกลัวสิงโตอยู่ มันจึงกล่าวกับแพะว่า รอให้สิงโตไปเมื่อไหร่ เราจะได้รู้กันว่า ระหว่างเจ้ากับข้าใครจะแข็งแรงกว่ากัน
อ่านะคะกระพรอ่านได้เก่งมากนะลูกแต่ตรงเวลาวรรคนะคะถ้ามีวรรคอยู่ในข้อความเนี่ยหนูต้องต้องหยุดนิดนึงนะคะอย่าอ่านติดกันเพราะว่าสมมติว่าเวลานักเรียนโตเนี่ยนักเรียนอ่านสอบเนี่ยถ้าถ้ามีเว้นวรรคเนี่ยเราไม่หยุดเนี่ยเราจะเสียคะแนนนะคะเอานักเรียนมาดูเห็นไหมลูกเห็นไหมการเขียนต้องมีย่อหน้าแรกก่อนถูกไหมคะอ่าเห็นไหมมีย่อหน้าแรกแล้วในเรื่องนี้นักเรียนเห็นไหมมีเว้นวรรคตั้งหลายที่เลย จบประโยคหนึ่งเว้นวรรคจบประโยคยาวๆเว้นวรรคนะคะ เรามาดูสงสัยเราจะ จบกันแค่นิทานเรื่องนี้แน่เลยนะคะเพราะว่าจะแปดโมงครึ่งแล้วนะคะครู ครูให้แนวนักเรียนนะคะนะเป็นนิทานด้วยนะคะเวลาสอบเอ็นทีมีนิทานจริงๆด้วยแต่ไม่ใช่เรื่องนี้เอาเรามาดู ทุกคนจะต้องใช้กระบวนการอ่านนะลูกนะถ้าใครไม่อ่านเนี่ยครูครูมั่นใจเลยว่านักเรียนจะทำข้อสอบไม่ได้เด็ดขาดนะคะ เราอ่านแล้วก็วิเคราะห์เขาบอกว่าวัวตัวหนึ่ง กำลังเล็มหญ้ากินอย่างอร่อยอร่อยนะ แล้วบังเอิญเหลือบเห็นสิงโตตัวใหญ่ กำลังเดินเข้ามาใกล้ นะด้วยความตกใจ กลัวถูกจับกินเป็นอาหาร มันจึงหนีเข้าไป ในคอกแพะ แพะเห็นเช่นนั้นจึงวิ่งเข้าขวิดนะคะเข้าไปขวิดและขับไล่วัว แต่วัวนิ่งเฉยไม่ได้ตอบ หรือขยับไปไหนเพราะมันยังกลัวสิงโตอยู่ มันจึงกล่าวกับแพะว่า รอให้สิงโตไปเมื่อไร เราจะได้รู้กันว่า ระหว่างเจ้ากับข้า ใครจะแข็งแรงกว่ากันเอาล่ะนักเรียนมาดูข้อนี้ ข้อห้า เขาอ่านโจทย์ด้วยนะลูกสำคัญนะโจทย์โจทย์ต้องอ่านแล้วจะได้ตอบตรงประเด็นถ้าเราไม่อ่านโจทย์ เราก็ไม่รู้ว่าเขาถามอะไรพอเราตอบไปไม่ตรงประเด็นเราก็ตกเราก็ผิดนะคะ เขาบอกว่าจากนิทานเรื่องนี้ ที่เพื่อนเราอ่านแล้วครูอ่านให้ฟังนักเรียนอ่านเอง เขาบอกว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเป็นอันดับที่สามอ่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเป็นอันดับที่สาม เรามาวิเคราะห์กันลูก ถ้าใครอยากจะทำข้อสอบในแนวนี้ได้บอกว่าวัวตัวหนึ่งกำลังเล็มหญ้าอยู่อย่างอร่อยแสดงว่าอันดับแรกเลยใช่ไหมคะ อันเหตุการณ์ที่หนึ่งเลยก็คือวัวกำลังกินหญ้า นะคะเนี่ยจากข้อนี้แต่เขาไม่ให้เราตอบอันดับสามอันดับหนึ่งนะเขาให้เราหาไป เอ่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่สามฉะนั้น วัตถุประสงค์ของ เรื่องนี้ก็คือให้เราลำดับเหตุการณ์นะคะเรามาดูคำตอบข้อหนึ่งวัวกินหญ้าอ่า อ่าสอง สิงโตเดินมาอ่าสิงโตเดินเข้ามา สามวัวตกใจเห็นสิงโต สี่สิงโตจับวัวกินเป็นอาหาร นักเรียนลองวิเคราะห์ดูนะลูกว่าเหตุการณ์ในข้อใดเกิดขึ้นเป็นอันดับที่สามเดี๋ยวข้อสอบแนวนี้ออกมาแน่นอนนะลูกนะ อ้าวครูให้ข้อคิดนักเรียนเวลานักเรียนอ่านนักเรียนอ่านเริ่มแรกเลยว่าวัวกินหญ้า อ้าวนี่อันดับหนึ่งถูกไหมคะอ่าอ่าแล้วก็ สิงโตเดินมา เห็นไหมคะ อ่าในวรรคที่สองบังเอิญเหลือบเห็นสิงโตตัวใหญ่กำลังเดินมาใกล้อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่สองอ่าต่อไปด้วยความตกใจกลัวถูกจับ กินเป็นอาหาร นะพอเห็นสิงโตปั๊บตกใจนะคะเพราะสิงโตเป็นเจ้าป่านะคะวัวจะกลัวอ่า โอเคลองเลือกซิเลือกเลือกใส่กระดาษตัวเองซิแล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน ถ้าใครทำข้อนี้ถูกต้อง ครูไม่เป็นห่วงเลยค่ะลูกวันสอบ NT จริงๆถึงจะมีนิทานเรื่องอื่นนักเรียนก็สามารถวิเคราะห์ลำดับเหตุการณ์ได้นะคะอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลัง อะไรเป็นลำดับหนึ่งสองสามเอาตอบลงไป อ่าเราจะจบแค่ข้อหกนะลูกนะ จบแค่ข้อหกตอนนี้ครูก็ มีเรื่องที่จะคุยกับนักเรียนเยอะแยะไปหมดนะคะอ้าวดูคำตอบข้อไหนถูกคะลูกเรามาดูคำตอบ
ข้อสาม
เหตุการณ์เรื่องใดเกิดขึ้นเป็นอันดับที่สามอ่า นะคะ
สามค่ะ
อ่าแล้วดูสิคะคำตอบอ่า อ่าคำตอบ อ่าคุณครูบัวลอยเลื่อนได้ไหมคะ อืมดูคำตอบนะคะลูกอ่า ใครตอบข้อสามได้เนี่ย ตบมือให้ตัวเองดังๆเลยนะคะเออเก่งมากเก่งมากครูเห็นส่วนใหญ่ถูกทั้งนั้นเลย ข้อสามถูกเพราะว่า ในเหตุการณ์ วัวตกใจกลัวเป็นเหตุการณ์อันดับที่สามเห็นไหมลูกเราสามารถวิเคราะห์เหตุการณ์แรกเหตุการณ์ที่สองเหตุการณ์ที่สามนะคะลูกเก่งมากๆทีนี้ตัวลวงข้อหนึ่งผิด เพราะว่าครูบอกเธอเริ่มแรกแล้วใช่ไหมคะว่า เออ ว่าเหตุการณ์วัวตกใจเนี่ยเป็นอันดับที่หนึ่งส่วนเอ่ออันดับสามนะคะขอโทษ ส่วนข้อที่หนึ่ง วัวกินหญ้าเป็นเหตุการณ์แรกเห็นไหมคะเริ่มต้นในย่อหน้าแรกเลยว่าวัวยืนกินหญ้าอยู่ ส่วนข้อสองก็ผิด สองก็ผิดนะคะสิงโตเดินมาเป็นเหตุการณ์อันดับที่สองนะคะส่วนสี่ผิด เป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น นะคะจากเราอ่านเนี่ย สิงโตยังไม่ได้จับวัวกินเป็นอาหารเลยแต่อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นต่อเป็นลำดับสุดท้าย เนี่ยนะคะนักเรียนข้อสอบ NT จะออกมาในแนวนี้ให้เราลำดับเหตุการณ์ฉะนั้นนักเรียนต้องอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจแล้ววิเคราะห์ไปแต่ละประโยค นะคะ ใครตอบข้อสามได้ถูกต้อง ครูหายห่วงเลยค่ะลูกว่าเดี๋ยวไม่ว่าจะออกมาเป็นนิทานเรื่องอะไรหนูก็จะทำได้แน่นอนนะคะตบมือรัวๆให้กับคนเก่งของเราเลยนะคะครูคิดว่าเก่งหลายคนเอาต่อไปมาดูข้อต่อไปข้อที่หก ตอนนี้มีคน แชทมาว่าขอเป็นข้อที่เจ็ดได้ไหมอ่านะคะเอาหกก่อนเอาหกก่อน เอาหกมาดู อ่า อ่าข้อหกเอาเอ่อกวินไหนลองอ่านโจทย์สิโจทย์ถามว่ายังไงกวินคะ
จากนิทาน เหตุการณ์ใด
อ่ะ
น่าจะเกิดขึ้นเมื่อสิงโตไปแล้ว
อ่าจากที่นักเรียนอ่าน ตรงปลายนิทานนะคะตรง เอ่อปลายปลายนิทาน ที่เราอ่านตะกี้ตรงประโยคหลังๆนะ เขาบอกว่าจากนิทาน เหตุใดน่าจะเกิดขึ้นเมื่อสิงโตไปแล้วอ่า ไอเนี้ยเขาให้เราคาดคะเนเข้าใจไหมลูกเราคาดคะเนว่าไอ้วัวเข้าไปคอกแพะเนี่ย อ่าเป็นยังไง แล้วพอสิงโตไปเนี่ยวัวกับแพะมันน่าจะเป็นยังไงกันเขาให้เราคาดการณ์เข้าใจไหมลูกอ่าข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าวัวยึดคอกแพะได้ อ่าวัวไปยึดคอกแพะเป็นเป็นเป็น คอกของฉันเลยมีความเป็นไปได้ไหมอ่าวิเคราะห์วิเคราะห์นะคะวิเคราะห์เหตุการณ์ความน่าจะเป็น สอง วัวยอมเป็นเพื่อนกับแพะ จากที่เธออ่านเนี่ยมันจะเป็นเพื่อนกันได้ไหมเนี่ย อ่าเราต้องคาดแล้วคาดการแล้วหนูต้องใช้สติปัญญาหนูวิเคราะห์นะคะ สาม วัวขอบใจแพะแล้วจากไป อ่าวิเคราะห์ดูวัว ว่าวัวเนี่ยขอบใจว่าเออแพะ ขอบใจนะที่ฉันให้ฉันมาอยู่ในคอกนู่นนี่นั่นอ่าว่าไปนะคะ สี่ วัวกับแพะ ต่อสู้กันจากคำพูดของวัวกับแพะว่า เมื่อสิงโตไปแล้ว เรามาดูกันว่าใครจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ นักเรียนวิเคราะห์นะนักเรียนต้องวิเคราะห์ด้วยตัวเองเลย มันอาจจะเกิดขึ้นได้หมดแหละทั้งสี่ทั้งสี่ข้อแต่นักเรียนจะต้องวิเคราะห์ เหตุการณ์ว่าน่าจะเกิด น่าจะเกิด อ่านะคะอ้าวคิดดูเหตุการณ์ใดน่าจะเกิดถ้าอ่านแล้วยังวิเคราะห์ไม่ได้ อ่านเรื่องซ้ำอีกทีหนึ่ง
แปดโมงครึ่งแล้วครับ
ครับผมครับผมครูเข้าใจแล้วครับได้หกข้อครับ อ้าวตอบลูกตอบจริงๆครูอยากจะติวมากเลยนะคะอยากติวเยอะๆเลยเพราะช่วงนี้นักเรียนก็ แต่ว่าครูเดี๋ยวเวลา ออกไปครูก็จะให้นักเรียนไปติดตามงานบางคนหลาย
ครูครับ
ยังไม่ได้สอบนะคะอ้าวดู
ครูครับ
ครับ
เออ มีติวอย่างเดียวแล้วใช่ไหมครับหรือว่ามีเรียนอยู่เหมือนเดิม
อะไรครับลูก ไม่มีแล้วลูกให้นักเรียนไปทำข้อสอบให้ไปติดตามงานแล้ววันนี้วันที่หนึ่งอ่ะแล้วก็เราก็ยังติวจนถึงวันที่สิบเอ็ดนะคะ เอาละใครตอบได้แล้วว่าน่าจะ
แสดงว่าไม่มีการบ้านแต่มีติวอย่างเดียวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่แล้วบางคนยังไม่ได้สอบนะอ้าวเดี๋ยวครูอธิครูจะอธิบายอีกหลังหลังหลังจากข้อหก เอาล่ะตอบได้หรือยังว่าจากนิทานเหตุการณ์ใดน่าจะเกิดขึ้นเมื่อสิงโตไปแล้วแน่แน่อ่ะ ครูบอลอยเฉลยเลยอ่าข้อไหนถูกลูก ข้อไหนถูกคะ
ข้อสี่ครับ
ข้อสี่ถูกนะคะถูกเพราะอะไรเห็นไหมคุณครูบอกแล้วว่าประโยคหลังๆเนี่ยก็คุยกันว่ายังไง นะคะข้อสี่ถูกเพราะว่าในนิทานนะคะวัวได้พูดกับแพะว่า รอให้สิงโตไปเมื่อไร เราจะได้รู้กันว่าระหว่างเจ้ากับข้าใครจะแข็งแรงกว่ากัน ประโยคนี้แหละลูกทำให้เราคาดว่า ซึ่งเราคาดคะเนได้ว่า น่าจะเกิดการต่อสู้ใช่ไหมคะถ้าไม่ต่อสู้จะรู้ว่าใครแข็งแรง ใช่ไหมคะเนี่ยนักเรียนต้องอ่านแล้ววิเคราะห์ประโยคที่เขาให้มานะคะข้อสี่เนี่ยถูกต้องเลยว่า รอให้สิงโตไปเมื่อไรเราจะได้รู้กันว่าระหว่างเจ้ากับข้าใครจะแข็งแรงกว่ากันซึ่งคาดคะเนได้ว่าน่าจะเกิดจากการต่อสู้ถึงจะได้รู้ว่าใครแข็งแรงใครอ่อนแอ นะคะส่วนตัวลวงข้อหนึ่งก็ผิด นะคะเพราะว่าวัวแค่อาศัยคอกแพะเป็นที่หลบภัยเท่านั้นผิดนะคะเป็นตัวลวง ต่อไปข้อสองก็ผิด วัวกับแพะไม่เป็นเพื่อนกันแน่นอนใช่ไหมคะ ไม่เป็นเพื่อนกันเพราะเราเห็นจากสถานการณ์อะไรคะเห็นได้จากการที่แพะไล่ขวิดวัวไม่ให้อยู่ในคอกแพะมันไล่ ไล่ไม่ให้อยู่แต่ถ้าเป็นเพื่อนกันก็ต้องยินดีให้อยู่ถูกไหมคะลูก ส่วนข้อสาม ผิดเหมือนกันวัวคงไม่กล่าวขอบใจแพะ เห็นได้จากการพูดท้าทายในข้อที่สี่อ่ะลูกข้อที่ที่เราตอบไปเนี่ยเขาพูดท้าทายกันเพื่อประลองความแข็งแรง ใครถูกยกมือขึ้น อ่าใครถูกยกมือขึ้นใครถูกเนี่ยแสดงว่า เก่งนะคะวิเคราะห์ในระดับความน่าจะเป็นคาดคะเนเหตุการณ์ได้ถูกต้องเก่งมากใครถูกข้อนี้ไหนยกมือให้ครูดูซิใครถูกบ้าง อ่านะคะใครถูกบ้างนะคะ
ครับ
อ่า อ่าเห็นไหมยังมีคนถูกเนี่ยเป็นไงลูกครูติวมาหกข้อ ใครถูกหมดมีไหมคะ
ผมผิดข้อแรกข้อเดียวครับ
คนไหนถูก อ่าเออคนไหนถูกหมดหรือว่าผิดข้อเดียวเนี่ยเก่งนะคะยังเก่งมากเลยนะคะ ได้ได้ห้าจากหกข้อได้ห้าข้อนี่ถือว่าเก่ง ได้สี่ข้อก็ยังโอเคอยู่นะคะ นะ อ่าเราจะต้องถ้าใครได้ศูนย์เลยเนี่ย โอ้ยน่าเป็นห่วงนะลูกนะน่าเป็นห่วงนะคะนักเรียนจะต้องใช้ การอ่านมากๆนะคะ ได้แค่หกข้อ ขอเวลาอีกสองนาที อ่านักเรียนนะคะป สามทับหนึ่งกับสามทับสอง นักเรียนจะเห็นว่าตอนนี้ครูแต่ละวิชา กำลังให้นักเรียนเข้าสอบปลายภาคใช่ไหมคะอ่าแล้วบางคนนะคะ
Recording stopped.
ยังไม่ได้เข้าสอบเลยนะคะยังไม่ได้สอบเลยไม่ว่าจะเป็นวิชา ดนตรีนาฏศิลป์หรือวิชา ไอ เอส วิชาการงานวิชาวิทย์วิชาภาษาไทยคณิตยังมีหลายคน ยังไม่เข้าสอบ วันนี้นะคะเมื่อนักเรียนติวเสร็จรับประทานอาหารเสร็จแล้วอันดับแรกเลยลูกไปเช็คดูว่าวิชาไหนเราสอบแล้วบ้าง เช็คไว้เลยค่ะเช่นคณิตสอบแล้วนักเรียนเขียนไว้เลยภาษาไทยสอบแล้วเขียนไว้แล้วเราดูว่าวิชาไหนยังไม่ได้สอบก็ขอให้นักเรียนไปเข้าสอบ นะคะ ข้อที่สอง
ครับเดี๋ยวผมไว้
ใครยังไม่ได้ส่งงาน ใครยังไม่ได้ส่งงานวิชาใดๆก็ตาม ให้รีบทำส่ง นะคะไม่ว่าจะเป็นไทยคณิตวิทย์ ทุกวิชานักเรียนจะต้องส่งเพราะทุกวิชาเนี่ยคะแนนหนึ่งร้อย ถ้านักเรียนไม่ส่งเลย ตกแน่นอนนะคะถ้าไม่ส่งเลยตกแน่นอน นะคะฟังคุณครูแล้วก็เอาไปปฏิบัติตามนะคะนะ วันนี้หนึ่งไปสำรวจดูว่าเราสอบหมดหรือยังที่ครูก็โพสต์กันเมื่อวานอ่าไปติดตามสอบให้เสร็จก่อนเป็นอันดับแรก สองไปติดตาม เรายังไม่ส่งวิชาอะไร ทุกวิชานะคะที่คุณครูให้ทำล้วนแต่เป็น คะแนน นะคะเราวัดผล เราวัดผลการเรียนออนไลน์ก็โดยยึดหลัก งานที่นักเรียนทำ นะคะ แต่ละวิชาหกสิบคะแนนบ้างแปดสิบบ้างแล้วเราก็ไปสอบปลายภาค สี่สิบบ้างยี่สิบบ้าง ขอให้นักเรียนเห็นความสำคัญของคะแนน ที่จะมาตัดเป็นเกรดเข้าใจไหมลูกอ่าถ้าเราส่งครบทำงานดีถูกต้อง ทุกครั้งนักเรียนมีโอกาสได้เกรดสี่ได้ได้สามจุดห้าแน่นอน แต่คนไหน ไม่ได้เห็นความสำคัญเลยงานไม่ส่ง มียี่สิบงานมีสิบงานส่งแค่งานเดียวสองงานหรือไม่ส่งเลย บอกเลยนะคะว่า เราจะไม่ได้ขึ้นป สี่ นะคะเราจะไม่ได้ขึ้นป สี่ นะคะตอนคุณครูทุกท่านกำลังรวบรวมคะแนนเก็บ นะคะที่เธอส่งงานมาเนี่ยครูทุกคนนะคะ นักเรียนทุกคนเข้าใจไหมคะที่ครูพูดมาวันนี้ใครมีปัญหาอะไรบ้างไหมจะถามนะเราก็เลทไปไปไกลมากเลย มีปัญหาอะไรไหมคะ อ่าถ้า
มีค่ะ
ถ้าเอ่อถ้าคนไหนไม่มีปัญหาก็คุณครูก็ขอขอบคุณผู้ปกครองนะคะที่ดูแลนักเรียนนะคะให้ อ่าได้ติวได้เรียนแล้วก็ส่งงานแล้วก็ขอบคุณ อ่าขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะก็ขอให้นักเรียนประสบ แต่ความสุข ระมัดระวังตัวให้ปลอดภัยจากโควิดนะคะอ่าอ่า
ครับ
นักเรียนออกได้เลยนะคะนักเรียนออกได้เลยค่ะสวัสดีครูด้วยลูก
ครับคุณครู สวัสดี ค่ะ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณครู
นะคะ
นะ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันวันที่สามนะไปพบกันที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะครูจะไปดูความเรียบร้อย
นะ
นะคะไปเป็นกำลังใจให้พวกหนูนะคะอ่าออกได้เลยนะคะลูกออกได้เลยค่ะ
นะ
อ่าออกเลยนะคะตวินออกเลยนะลูก
บ๊ายบาย
อ่าออกได้เลยนะคะคนเก่งของคุณครูทุกคนขอบคุณมากขอบคุณคุณครูบัวลอยขอบคุณคุณครูพุทธชาตินะคะอ่าที่เอื้อ ความสะดวกอำนวยความสะดวกให้กับการติวในครั้งนี้ อ่านะคะออกได้เลยค่ะออกได้เลยค่ะเหลือเก้าคนแล้วออกได้เลยนะคะ